หวัดดีจ้าพี่น้อง หลานพ่อใหญ่ ลาวย่างมาสวัสดียาย ลาวสิมาเฮ็ดเฮลิคอปเตอร์น้อย เพิ่นเอิ้นอิหยัง ยายบ่รู้ ยาย ลาวเฮ็ดบริษัทของลาว พาคนเที่ยว ลาวมีเบอร์โทร ผู้ใดต้องการเที่ยว อยู่เทิงอากาศ เห็นบ่ ลาวเฮ็ดอยู่ ยายเคยขึ้นเทื่อหนึ่งแล้ว พี่น้อง โอ้ย สบาย ใหม่ๆ ก็สั่นเนาะ ย้านตก ย้านบ่มาตรฐานนะ พ่อใหญ่ว่า โอ้ย เพิ่นเฮ็ดดี ว่าซั่นว่า ยายเคยขึ้นเทื่อหนึ่งแล้ว เดี๋ยวยายสิโทรหาพ่อใหญ่เดี๋ยว เผื่อว่ายายอยากขึ้นอีกอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าลาวบ่มีเวลาเนาะ คนโทรลาวสอนนะ มีคนมาโทรว่าให้ไปสอน ลาวเป็นครูฝึกสอน ลาวมาผู้เดียวมื้อนี้ ข้อยฟ้าวไปเกิน ข้อยย้านฝนตกว่าซั่น ข้อยฟ้าวทำงานพะนะ ลาวมา ลาวเห็นแดดหน้าร้อนนี่เพิ่นสิออกมา แพงพี่น้อง แต่ว่าค่าน้ำมันเนาะ คือว่าน่ะ คนแบบว่ามาฝึกมาเรียนนำลาว แล้วก็จ้างขึ้นเทิง จ้างพาเที่ยวรอบตระเวน ชั่วโมงละ นาทีละ เป็นชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งหรือ 2 ชั่วโมงจั่งซี้ เพิ่นสิพาเลาะเลาะ หน้าร้อนเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ช่วงนี้สิงามต้นไม้ต้นไม้ต้นหญ้าพี่น้อง เพิ่นสิงาม ลาวย่างเข้ามาถามลาว <laughs> ลาวย่างเข้ามาถามยาย เจ้ามาเก็บต้นฟันสิงโตติ ว่าซั่น ข้อยเห็นเจ้าในยูทูบ ข้อยเบิ่งอยู่ เห็นบ่ญาติพี่น้อง <laughs> ญาติพี่น้องพ่อใหญ่น่ะเบิ่งอยู่สวีเดน เอ้ย อยู่สวิตเซอร์แลนด์ อยู่เยอรมัน หลานพ่อใหญ่ลาวเบิ่งยาย หน้าเห็ดเพิ่นก็มาเก็บนำยายอยู่ พ่อยายเก็บหลายๆ แล้ว เห็นบ่ ดอกก็เอานำพี่น้อง ดอกก็เอานำพุ้น คราวเดียวดอกแก่แล้วพี่น้อง ยายอาจสิเว้ามากนี่เนาะ ซุมื้อนี้เว้ามาก ยายเว้าหลาย <laughs> ลาวไปแล้วพุ้น เดี๋ยวถ้าเบิ่งลาวขึ้น ข้อยขอถ่ายวิดีโอได้บ่ ได้ ได้ ว่าซั่น เลาออกมาซ้อม ครั้งแรกนี่เลาออกมามื้อนี้เลาว่า ออกมาซ้อม ซ้อมเครื่องแหมเพิ่นเอิ้นหยังพี่น้อง เห็นนะ ใส่แนวอัดหูกันหูพู้นเดะเลา หลานแท้ๆพ่อใหญ่นี่ล่ะ พ่อใหญ่เคยมา <laughs> เคยพายายมาขึ้นอยู่ เลามาลองเครื่องเลานะ หน้าร้อน เลาเป็นครูฝึกเด้พี่น้อง เลามีบัตร โอ้ อันอิหยังเกาะ ครูฝึก ราคาแพงอยู่เดะ พาเที่ยวก็ชั่วโมงละ หลายโพดเลาบ่ค่อยว่าง มื้อนี้เลาเอาออกมาซ้อมหม้องนี้ล่ะ หม้องเวทีซ้อมเพิ่น ป่าฟันสิงโตยาย เลาบ่ค่อยว่าง เลาเป็นอาจารย์ครูฝึก มาเรียนนำเลาหลายคนโพด เลาบ่ค่อยว่าง เว้าแต่ความเก่านี่ล่ะยาย ยายเคยขึ้นเทื่อหนึ่ง ปีที่แล้วพ่อใหญ่ข้อยอยากขึ้นเฮ็ดวิดีโออีก พ่อใหญ่ว่าเลาบ่ว่างว่าซั่นว่า หลานเพิ่นบ่ว่าง เลาไปตลอดเลย คนโทรมา มีคนโทรมา ปีที่แล้วบ่ว่าง มื้อนี้มื้อแรกมาเห็นยายพอดี เป็นป่านี่เห็นบ่ ป่าฟันสิงโตนี่ หม้องซ้อมเลาล่ะ หน้าร้อนเพิ่นก็สิออกมาซ้อมกันอยู่นี่ล่ะ มาฝึก มื้อนี้โอกาสดีของยาย <laughs> ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เลาว่าข้อยไปก่อนข้อยย้านฝนตกพะนะเลาว่า ฝนก็คือสิตก แดดออกแน่ ตอนบ่ายเลย 5 ปีแล้วเลาเฮ็ดมา5 ปี เป็นอาจารย์ใหญ่เลยเลา แดดออกแดดออกแดดมาแดดมา อย่าฟ้าวบด ไปแล้วโบ้ยเบิ่ง เลาว่าข้อยบ่ไปไกลดอกว่าซั้นเลาว่า มันไปตามลมเนาะ เลาไปตามลมลมไปทางพู้นเนาะ ข้อยว่าข้อยบ่ไปไกลดอกเลาลองเครื่องนะ เลาลองเครื่อง เลาลองเครื่อง วิธีลง เลาบ๊ายบายยาย <laughs> เลาบ๊ายบาย <laughs> เออเลาเฮ็ดให้ยายเบิ่งเลาบ๊ายบายแล้วไปแล้วพู้น ไปแล้ว เลาเอาเครื่องออกมาลองเนาะพู้นน่ะไปแล้ว โอ้กลับโง่มาบ๊ายบายไป <laughs> อืม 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 โอ๊ยมื้อนี้โชคดีพ้อเลาพี่น้อง อืม อืม ซิลิน อาบีแบกฟิเล่ ซิลิน เลาเฮ็ด 5 ปีแล้วพี่น้อง เลาเป็นครูฝึก ส่ำนี้เนาะจ้า บ๊ายบายค่ะ ไปไกลอยู่พี่น้อง พู้นไปไกลแล้ว พู้นน่ะ ไกลขนาด เห็นบ่พี่น้อง พู้น ลิบลี่ ลิบลี่ ยายย่อให้เบิ่ง พู้นไกล เดี๋ยวบ่เห็น เดี๋ยวบ่เห็น ไปแล้วพู้น ฉันบ่ย่อให้เบิ่งบ่เห็น วิวสวยหม่องนี้ ลาวสิมาซ้อมอยู่นี่ล่ะประจำพี่น้อง หลานพ่อใหญ่ฟีโน่ <laughs> ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า พู้นน่ะ ไกลเติบอยู่ ป๊าด ไปไกลล่ะ เดี๋ยวบ่เห็น